สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วกับ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอทีไปกับนักรีวิวจาก Power Buy พบกับผมโทนพงศธรนะครับ นักรีวิวจากสาขา Big C อุดร นะครับ จะพามารีวิวสินค้านะครับ เป็น Air Mitsubishi Mr. Slim นะครับตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเป็นรุ่นซีรีส์เขาเรียกว่า AW Series นะครับ 3D Move Eye นะครับ สเปคและ ฟังก์ชันจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามมาชมกันเลยครับ Air Mitsubishi Electric 3D Move Eye KIWAMI AW Series นะครับเขาจะมีความโดดเด่นหรือว่ามีความพิเศษก็คือ จะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับอุณหภูมิและความเคลื่อนไหว ด้วยเซ็นเซอร์ทั้งหมด 32 จุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ หรือว่าเป็นกล้องตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ ตัวนี้นะครับ จะว่าคุณผู้ชมจะอยู่ในส่วนไหนของห้องนะครับ ลมเย็นจะส่งไปยังตำแหน่งนั้นๆนะครับ แยกส่งลมเย็นด้วยกัน 2 ทิศทางนะครับ หาก ตรวจจับไม่พบใคร แอร์เขาจะเข้าโหมดประหยัดพลังงานโดยอัตโนมัติ นะครับ นอกจากนั้นนะครับเขาจะมีระบบ Fast Cooling AI นะครับ ปรับความเย็นอัตโนมัติ อย่างคนอุณหภูมิร้อนเข้ามาในห้องนะครับแอร์ก็จะส่งลมเย็น ไปหาคนคนนั้นทันที พออุณหภูมิร่างกายของคนนั้นเย็นลงนะครับแอร์ก็จะปรับเป็น สวิงหรือว่ากระจายลมเย็นไปทั่ว ทุกมุมห้องนะครับ และหลังจากนั้นจะปรับ เป็นลมเย็นไม่ให้โดนตัว นะครับ ถือว่า เจ๋งมากนะครับกับอีกอันนึงนะครับเขามีความโดดเด่นก็คือ จะมีระบบ พลาสมาคอสพัทนะครับ ซึ่งจะเป็นระบบ ฟอกอากาศภายในนะครับ ดังนั้น จะช่วยยับยั้งสิ่งเจือปนในอากาศนะครับ ด้วยประจุไฟฟ้า เช่น ยับยั้งไวรัส ยับยั้ง PM 2.5 นะครับ ถือว่าเป็นความโดดเด่นมากนะครับสำหรับ Air AW Series รุ่นนี้ นะครับ สินค้านี้หาซื้อได้แล้วที่ Power Buy ทุกสาขานะครับ ทั้งหน้าร้านและออนไลน์ นะครับ ออนไลน์ก็สามารถ ช็อปได้ที่นะครับ Facebook หรือ LINE สาขา นะครับ หรือว่าสั่งซื้อผ่าน www.powerbuy.co.th นะครับ หรือโทร 1324 ช็อปง่ายในคลิกเดียวนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ กับสินค้ารุ่นนี้ นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้แล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Power Buy ดีลดีโปรแรงสุดคุ้ม แล้วพบกันใหม่ Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องใช้ไฟฟ้าและสินค้าไอที สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Electric AW Series 3D Move Eye KIWAMI เซนเซอร์อัจฉริยะ ผสาน Fast Cooling AI เย็นเร็ว 2 ทิศทาง กระจายลมได้ทั่วห้อง เป็นที่สุดกว่าที่เคยจาก Mitsubishi Electric
Mitsubishi Electric.